สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกผักชีฝรั่งนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะสำหรับคนมีพื้นที่ น้อยๆนะคะ เราปลูกใส่ขวดเอาไว้แบบนี้
ปลูกวิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะ
ยายปังก็จะพามาดู วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หาขวดน้ำนะคะ เป็นขวดน้ำ ห้าลิตรนะคะ ที่ยายปานใช้ขวด เก่านะคะ ที่ยายปานเคยปลูกผักเอาไว้แล้วนะคะยายปานก็จะเอามาใช้อีกครั้งนะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดขวดออกแบบนี้ค่ะ ออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เจาะรูรอบๆด้วยค่ะ ส่วนฝาเราก็เจาะรูด้วยนะคะ ขวดนะคะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องเจาะรู ส่วนผักชีฝรั่งนะคะ ที่เขาขึ้น เนี่ยค่ะยายปางก็จะมาถอนเอาเนาะ ถอนเอาต้น เล็กๆแบบนี้นะคะ ไปปลูกกันค่ะ ท่านผู้ชมไม่มีนะคะ ซื้อที่ตลาดได้เลยนะคะ อันนี้เขาขึ้นในกระถางผัก นะคะ เราก็จะมาปลูกกันเลยยายปางก็ถอนมา สามสี่ ต้นนะคะ จะได้แบบนี้เลย ส่วนขวดนะคะยายปางไม่ได้ตัดขวดให้ดูเนาะ เพราะว่าใช้ขวดเก่าค่ะ เราก็เตรียมเชือกนะคะ จะเป็นเชือกอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะคะ ที่ซึมซับน้ำได้ดีนะคะ อันนี้ยายปางก็จะใช้ ที่รัดรองเท้าเนาะ นะคะ เจาะรูไว้แล้ว ยายปางก็จะเอาขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ ม้วนปม แบบนี้เนาะ ให้ช่วงนี้ยาวหน่อยนะคะ ยาว เราปลูกนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ เชือกนะคะ ให้ถึงก้นขวดด้วยค่ะ เราก็ ก็จะเอาดินใส่ไปดูดินกันก่อน นะคะยายปังก็ใช้ดินถุงค่ะ เป็นดินก้ามปู ท่านผู้ชมจะใช้ดินที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เราก็ผสมปุ๋ยคอกไปหน่อยเนาะ อันนี้ยายปังก็ผสมเอาไว้แล้วเนาะ ก็จะมีปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ปลูกเอาไว้เก็บกินเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้ดินเยอะด้วยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย เราใส่ให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาผักชีฝรั่งของเรานี่แหละค่ะ ปลูกลงไปเลย นะคะ อันนี้ส่วน ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะยายปังก็จะใช้สองต้น ท่านผู้ชมจะซื้อมาจากตลาดนะคะ เราตัดใบไปทำกับข้าวแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอาต้นตอเขามาปลูกได้เลย นะคะ อันนี้ เจ๊ปังก็เอาใส่สักต้น นั้นนะคะ เราก็เอาน้ำเทใส่เลย
เราก็เอาเชือกนะคะ ให้ถึงก้นขวดค่ะ ส่วนน้ำนะคะ ให้ถึงปากขวด ที่เราเจาะรูเอาไว้อะค่ะ ปลูกใหม่ๆนะคะ ใช้น้ำลดให้ชุ่มเลย ปลูกวิธีนี้เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย เราดูหน้าดิน ถ้าเกิดหน้าดินแห้งแล้วถึงรดนะคะ แล้วเราก็ดูน้ำในขวดด้วยค่ะ ถ้าเกิดน้ำลดลง เราก็เติมน้ำในขวดได้เลยค่ะ
ส่วนน้ำนะคะ เราจะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งค่ะ ให้อยู่ในที่แสงแดดลำไรก่อนนะคะ ปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกผักชีฝรั่งนะคะ เรามีพื้นที่เล็กๆเราก็ปลูกได้ค่ะ ลองปลูกดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ